นี่แหละฮะคุณผู้ชมก็เป็นความคืบหน้าวันนี้นะครับที่ทางท่านรัฐมนตรีได้มีการแถลงออกมาในวันนี้ครับ
ค่ะท่านบอกว่าสมัยก่อนเป็นตำรวจร้องไห้ไม่ได้แสดงความอ่อนแอไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะคะก็มีน้ำตาซึมนะคะสะอึกเป็นบางช่วงค่ะผู้ชมคะพักเรื่องเครียดๆไปก่อนนะคะมาที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเรื่องของสุขภาพของผมเราทำผมบ่อยสเปรย์ฉีด
อืม ครับ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นบางทีผมร่วงอยากจะแนะนำสเปรย์บำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะดีๆนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของขวัญวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีผมที่สวยมาก สวยแบบเป็นผมในฝันของใครหลายคนก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมเชื่อไหม ก่อนที่เธอจะมีวันนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องของผมหนักมากๆ จะขาดหลุดร่วงหนักขนาดไหน ถามเธอเองเลยดีกว่านะคะ ต้อนรับคุณพึ่งน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยคุณขวัญค่ะขอท้าก่อนเลยพิสูจน์ก่อนเลยนี่หวีจริงนะคะหวีแหลมจริงแล้วก็หวีโชว์เลย
สวัสดีค่ะ งามเหลือเกิน ค่ะ นี่
ว่านี่คือผมจริงค่ะหวีแรงๆจิก้แรงๆถ้าติด
โอ
hair นี่คือหลุดแล้วนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีติด hair ไม่มีโคนแล้วคุณผู้ชมคุณขวัญ
ของจริง ค่ะ
ไม่มีร่วงเห็นไหมคะไม่มีร่วงมาแต่เส้นเดียวเลยคุณผู้ชมค่ะก่อนที่พึ่งจะผมหนาผมดำผมดกได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชมค่ะเชื่อไหมพึ่งเครียดมากผมร่วงเยอะมากแต่วันนี้ผมหนาขึ้นได้ขนาดนี้เพราะวันนี้พึ่งใช้สเปรย์คุณใหม่ขวดนี้เลย
โอ้ ค่ะ นี่
และภาพก่อนหน้านี้ที่พึ่งบอกว่าพึ่งเป็นหนักขนาดไหนคุณผู้ชมอยากให้ดูรูปอยากให้ดูรูปหนักจริงๆแล้ววันนี้อยากจะมาบอกคุณผู้ชมนะคะแล้วก็คุณขวัญว่า7 วันวันนี้เห็นผลแน่นอน
ไหนอยาก โอ้ ค่ะ อืม
จะเห็นผลอะไรนะคะเดี๋ยวมาฟังกันและอย่างที่พึ่งเล่านะคะว่าพึ่งมีปัญหาผมร่วงเยอะมากร่วงจากกรรมพันธุ์เอ่ยความเครียดเอ่ยอายุ40กว่าเนาะช่วงลองโควิดก็ร่วงหนักขึ้นไปอีกร่วงหนักจนพึ่งไม่สามารถไว้ผมยาวแบบนี้ได้เลยคุณขวัญนี่คือพึ่งตัดผมสั้นมาตลอดเลยคุณผู้ชมเพราะผมร่วงหนักมากเพื่อนทักเลยว่าพึ่งทำไมแกผมร่วงขนาดนี้ผมบางแกดูแก่มากเลย
อืม ค่ะ อืม อุ๊ยจริงเหรอ ใช่ไหมอืม
ใช่ทั้งที่หน้าเราตึงพอผมบางเราดูแก่ทันทีเลยคุณขวัญพึ่งก็พยายามหาวิธีเลยเปลี่ยนแชมพูเอยกินอาหารเสริมกินวิตามินกินยาปลูกผมก็ยังไม่ร่วงหยุดร่วงยังผมไม่ขึ้นด้วยคุณผู้ชมพึ่งก็เลยเก็บเงินนะคะ
จริง ค่ะ อืม
300,000 บาทเพื่อจะไปฝังรากผมคุณขวัญคุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะที่เขาจะไปฝังรากผมกันอ่ะพึ่งอยากทำมากเลยคุณผู้ชมก็ไปดูใน
อ๋อ อืม
TikTok ดูในไลฟ์นะคะว่าที่ไหนเขามีปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยไปเจอไลฟ์ไลฟ์หนึ่งของพี่ใหม่สุคนธวาค่ะเขากำลังไลฟ์นะคะแล้วพี่ใหม่ก็บอกว่าพี่ใหม่เนี่ยผมร่วงหนักมากเราก็เลยตั้งใจดูว่าหุ้ยทำไมผมร่วงขนาดนี้เหมือนพึ่งเลยหนักจนขึ้นว่าพี่ใหม่ภาพนี้คือหัวล้านแล้วนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อใช่ เนี่ย คุณแม่หลังคลอด
ใช่นี่ คือคุณแม่หลังคลอดน้องมา2คนพี่ใหม่ผมร่วงหนักมากและพึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยผิดหวังมาจากหลายยี่ห้อมากไม่เป็นไรคุณผู้ชมพึ่งลองมาให้หมดและลองมาเยอะและมันไม่เห็นผลแต่วันนี้พี่ใหม่สุคนธวาใช้แล้วผมหนาขึ้น
อืม จริงค่ะ ค่ะ
พึ่งใช้แล้วผมขึ้นจริงหยุดร่วงได้จริงเพราะตัวนี้เลยคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือสเปรย์คุณใหม่นะคะสเปรย์คุณใหม่ตัวนี้ค่ะสามารถลดผมร่วงเร่งผมยาวแก้ผมบางช่วยผมเสียแล้วก็เพิ่มผมหนาขึ้นไปอีกนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ไม่ดีจริงเนี่ยบอกเลยพี่ใหม่สุคนธวาเนี่ยไม่กล้าเอาชื่อมาอยู่ในผลิตภัณฑ์สเปรย์คุณใหม่อย่างแน่นอนและตัวนี้นะคะเขาสามารถกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมได้
จริง ค่ะ
ถึงบอกว่ามันหยุดผมร่วงได้แล้วมันยังสามารถสร้างผมให้เกิดมาใหม่ได้
อื
สเปรย์ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ผมเจ้าแรกที่ดาราเป็นเจ้าของนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเจ้าแรกด้วยที่ใช้หวีใหญ่ขนาดนี้แล้วจิกหัวลากมาเลยคุณผู้ชม
ครับ อีกทีโอ้โฮ
ลากเลยว่านี่คือผมจริงนะคะ
เนี่ยแล้วดูแข็งแรงมากคุณผู้ชมดูสิ
ไม่มีการติด hair ไม่มีแถวล่างไม่มีนะคะ
เออ
hair เขาไม่ติดข้างบนเขาติดข้างล่างไม่มีนะ
แฮมากไหนโชว์หวีค่ะ
ผมจริง นี่ค่ะหวีโชว์เลยว่าผมจริงนะคะแล้ววิธีการใช้ไม่ติดนี่ค่ะแล้ววิธีการใช้ง่ายมากเลยคุณผู้ชมค่ะตรงไหนร่วงตรงไหนบางตรงไหนล้านคุณขวัญหยิบสเปรย์มาแล้วฉีดเลยค่ะ
มีติดไหม นี่ ครับ อ๋อไม่ต้องรอแบบหลังสระอะไรอย่างงี้
ฉีด ไม่ฉีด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 เลยคุณผู้ชมค่ะแล้วคลึงเบาๆนะคะให้เขาซึมสิ่งแรกเลยคือกลิ่นได้กลิ่นไหมคะคุณขวัญกลิ่นหอมอ่อนๆธรรมชาติบำรุงผมยังไม่พอยังมีกลิ่นหอมจากธรรมชาติด้วยนะคะฉีดไปผมก็ได้แล้วฉีดเช้าแล้วก่อนนอนวันละ2รอบเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะนะคะแล้วก็ฉีดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและสารสกัดของเขาในตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดนำเข้าจากเกาหลีแล้วก็เยอรมันมีสีดำช่วยกันค่ะมีไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำ
ค่ะ ออร์แกนิก อืม ค่ะ อืม ค่ะ ของดี
ยังไม่พอนะคะมีอัญชันเคราตินและโสมเกาหลีอัดแน่นเข้าไปอีกพึ่งถึงบอกว่าพอมันรวมกันคุณผู้ชมค่ะมันสามารถหยุดการหลุดร่วงของผมได้
อืม ค่ะ
พึ่งถึงบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะว่า7วันเนี่ยเห็นผลอย่างแน่นอน
อืม
เห็นผลในที่นี้ก็คือผมมันจะร่วงน้อยลงมากจากร่วงเป็นกำตอนนี้ร่วงไม่ถึง5เส้นคุณผู้ชม14 วันผ่านไปนี่คุณผู้ชมดูพึ่งเห็นลูกผมไหมคะ
ค่ะ อุ๊ยตายแล้ว
มันเยอะมากคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ไรผมนะ
เออ
มันคือผมเกิดใหม่ไม่ต้องดูหน้าจอดูในนี้เลยคุณผู้ชมของจริงใช่
นี่ๆเห็นชัดมากเห็นชัดมากซูมได้เลย
นี่คือของจริงไม่ใช่ไรผมนะเพราะไรผมมันมีตลอดชีวิตเนาะนี่คือผมเกิดใหม่คุณผู้ชม
ค่ะนี่ๆๆ อา
อันนี้ล็อตแรกนะเสยขึ้นไปคุณผู้ชมเห็นล็อต2ไหมมันมาอีกนะมันไม่หยุดขึ้นนะมันขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมแล้วผมมันจะแย่งกันขึ้นเลยแล้วผมที่ขึ้นใหม่แข็งแรงด้วยเพิ่งเลยไว้ผมยาวได้ขนาดนี้มันสามารถเร่งให้ผมยาวได้อีกด้วยคือมันเป็นทุกอย่างของผลิตภัณฑ์ผมเลยคุณผู้ชมค่ะและตัวนี้นะคะ1ขวดเนี่ยปกติอยู่ที่
เนี่ย ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
2,000 บาทคุณขวัญขาวันนี้1ขวดจัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือ999นะคะคุณผู้ชมไม่พอวันนี้พี่ใหม่สุคนธวานะคะแถมฟรีอีก2ขวดใหญ่
อืม โอ้โฮ
ใช้ยาวๆเลย6เดือนกว่าครึ่งปีไปเลยคุณผู้ชม 3ขวดนี้นะคะอยู่ที่
ค่ะ
6,000 บาทนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมเนี่ยจ่ายในราคา999 เท่านั้นเองแล้ววันนี้นะคะเรามาฉลองยอดขายหลายหลายแสนแสนแสนขวดคุณขวัญ
นี่ ค่ะ
คือขายดีมากจริงๆนะคะแล้วก็ต้อนรับเดือนตุลาด้วยเฉพาะ100สายแรกนะคะคุณใหม่พี่ใหม่เจ้าของผลิตภัณฑ์ลดให้เลยนะคะ111 บาทคุณขวัญเท่ากับว่าคุณผู้ชมดูราคา
โอ้ ราคาดีมาก
ว้าวมากเหลือ888เท่านั้นแต่ขออนุญาตให้เฉพาะ100สายเท่านั้นนะคะที่โทรมาทันสแกน
ค่ะ
QR code แล้วพิมพ์เลยนะคะคำว่า888ทักแชทมาเลยด่วน
ครับผม
100สายเท่านั้นนะคะสเปรย์คุณใหม่ตัวนี้นะคะขวดขาวโลโก้ดำขวดใหญ่ขวดยาวขนาดนี้100 ml ขวดหนึ่งใช้ได้3เดือนกว่าฉีดเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะผลลัพธ์ที่ได้พิสูจน์จากผู้ใช้จริงเยอะมากคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูภาพนะนี่คือผู้ใช้จริงทั้งหมดทั่วประเทศที่พอเขาผมหนาขึ้นใช้เป็นประจำแล้วผมมันขึ้น
อื ม โอ้โฮ ค่ะ รีบโทรเลย ค่ะ
ผมมันหยุดร่วงแล้วผมหนาขึ้นก็มีการส่งภาพกลับมาให้คุณใหม่เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะใช่แค่ฉีดในจุดที่เคยร่วงจุดที่บางจุดที่ล้านนะคะคุณผู้ชมค่ะมันจะสามารถหยุดการหลุดร่วงของผมได้
โอ้โฮรีวิว เออ ค่ะ
และกระตุ้นผมให้เกิดใหม่ได้ทั้งเซตเนี้ย 888 ไม่ถึง 1,000 บาท เฉลี่ยให้แล้วคุณผู้ชม ตกวันละ 4 บาท
ค่ะ
เช้า 2 บาท ก่อนนอน 2 บาท ฉีดทุกวันนะคะ ตอนนี้เหลือ 30 เซตสุดท้ายนะคุณขวัญ
วายรีบเลยคุณผู้ชม
ใช่ โทรมาเลยนะคะ 021141888 นะคะ
นะคะ
ย้ำว่า 021141888 นะคะ พิมพ์ทักแชทมานะคะ พิมพ์คำว่า 888 ด้วยนะ เพราะว่ารายการนี้รายการเดียวที่ให้โปรโมชั่นนี้
ครับ เฉพาะข่าวเย็นอมรินทร์นะ
รายการอื่นคือ 999 นะคุณผู้ชมถึงบอกว่าให้ทักแชทมาแล้วอยากให้ดูผมพึ่งลูกผมนี่คือเป็นลูกผมที่เกิดขึ้นจริงเพราะสเปรย์คุณใหม่จากการใช้ประจำอย่างต่อเนื่องนี่คือล็อตแรกเสยไปล็อต2กำลังมาคุณผู้ชมคุณก็เป็นแบบนี้ได้แค่ใช้ประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ จริงมาก ดูสิ จะหมดแล้วตอนนี้
ใช่อยากให้ดูคนหนึ่งพี่ปิ๊กเป็นผู้ใช้จริงเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะพี่ปิ๊กท่านนี้เนี่ยอายุเยอะปิดผมขาวบ่อยมากปรากฏว่าพี่ปิ๊กหัวล้านมาก่อนนะคะหลังจากใช้สเปรย์คุณใหม่ผมหนาขึ้นเช่นกันสาวคนนี้นะคะก็ผมหนาขึ้นได้ด้วยสเปรย์คุณใหม่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ นี่ โอ้โห ค่ะ
021141888 หรือว่า LINE แอดคุณใหม่สแกน QR code ด้านหน้าจอคุณผู้ชมได้เลยโทรให้ทันนะคุณผู้ชมค่ะ888 บาทเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นทักแชทมาโทรเข้ามา 021141888 ตอนนี้สายหมดแล้ว
หมดเรียบร้อยนะคะโอ้โหปังมาก
เห็นไหมคุณผู้ชมบอกแล้วเอางี้แล้วกันขออนุญาต
เติมให้นะ
เติมให้อีก100อีกแค่ 100 เซตนะหมด100เซตนี้ไม่ให้แล้วนะคะ888เฉพาะในรายการนี้เท่านั้นค่ะราคา 888 ใช่แล้วค่ะ
โอเค รีบเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณคุณพึ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ใช้หมดเซตนี้รับประกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะคุณจะรักผมอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ถึงเวลาเลี้ยงผมยาวละ <laughs> ต้องใช้ตัวช่วย 021141888 ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของข่าวเย็นอมรินทร์แล้วนะคะลากันไปด้วยภาพประชาชนวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุบนถนนวิภาวดีรังสิตค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ